อดีตมือขวาเป๊ปสู่นายใหม่จิ้งจอกสยาม เอนโซ มาเลสกา สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เรเซอร์เบน Official ครับ ล่าสุดครับก็ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการมาแล้วนะครับว่า เอนโซ มาเลสกา ครับ ก็เป็นกุนซือใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่ดีนสมิธนั้นมาคุมขัดตราทัพแล้วก็เลสเตอร์นั้นตกชั้นกลับลงไปสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับแล้วก็แน่นอนเลยครับว่าก็ต้องหากุนซือคนใหม่นะครับตอนแรกก็มีข่าวคราวหลายคนครับแกรมพอตเตอร์เอ่ยสตีเวนเจอราร์ดเอ่ยแต่ท้ายที่สุดครับก็เป็นเอนโซมาเรสกากุนซือชาวอิตาลีที่สามารถที่จะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้ไปในที่สุดนะครับผมต้องบอกว่าใครที่เป็นผู้ช่วยเป๊ปมือขวาเป๊ปนะครับต่างตบเท้าออกไปแล้วก็เริ่มไปคุมทีมกันแล้วเยอะแยะมากมายนะครับก่อนหน้านี้ครับก็มีโดมินิกทอเรสครับก็ออกจากการเป็นผู้ช่วยของเป๊ปแล้วก็ไปคุมนิวยอร์กซิตี้ฟลาเมงโกกาลาตาซารายนะครับแล้วก็ทำผลงานถือว่าก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีมิเกลอาร์เตต้าครับปัจจุบันคุมอยู่กับอาร์เซนอลแล้วก็โอ้โหคั่วแชมป์กับเป๊ปกัวเดียล่าในฤดูกาลที่ผ่านมาซะด้วยซ้ำครับควรมาเดเอลิโลครับก็ออกไปคุมอัลซาร์ครับในลีกของกาตาร์นะครับผมทั้งสามคนเนี่ยถือว่าสถิติใช้ได้นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับคนที่ กำลังจะเฉิดฉายออกไปคือเอนโซมาเลสกานะครับแล้วล่าสุดเองเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้ก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็สำหรับเอนโซมาเรสกาครับก็เป็นกุนซืออายุ สี่สิบสาม ปีชาวอิตาเลียนอย่างที่บอกไปครับมาเรสกาครับถือว่าดีกรีไม่ธรรมดาครับเพราะเขาคืออดีตผู้ช่วยกุนซือของเป๊ปนะฮะที่จะเพิ่งประสบความสำเร็จช่วยการพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอฟ เอ ครับแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาหมาดๆเลยนะครับและคราวนี้ครับก็ถึงเวลาแล้วครับที่มาเรสกาเนี่ยจะโชว์ฝีมือให้ชาวโลกได้เห็นนะครับแล้วก็ทางเลสเตอร์เองเนี่ยพอตกลงไปปุ๊บพวกเขาก็หาไงฮะและท้ายที่สุดเนี่ยมาเลสกาก็ตอบรับงานนี้ในที่สุดนะครับมาเลสกาเนี่ยได้เผยหลังรับงานนะครับว่าเรามีฤดูกาลใหญ่ที่รออยู่เป้าหมายตอนนี้คือทำผลงานให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเริ่มจากตรงนั้นเลยแหละนะคือเราเนี่ยมี mindset ว่าเราต้องการทำผลงานให้ดีแล้วก็กลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ครับเขาเนี่ยขอทำผลงานแล้วก็จะทุ่มเทกับเลสเตอร์ทีมนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทางด้านของประธานสโมสรอย่างคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาครับก็ได้กล่าวว่าเอนโซเนี่ยมีบุคลิกวิธีการและก็ความมุ่งมั่นที่เข้ากันได้ดีกับทิศทางการทำงานของฟุตบอลทีมเรานะเราต้องการปรัชญาในการทำทีมฟุตบอลปรัชญาของเอนโซเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากการทำงานที่หลากหลายนะและก็ความโดดเด่นในฐานะโค้ชซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของเราต่อการก้าวสู่บทถัดไปของเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมก็มาเลสกาครับก่อนหน้านี้เคยมีประสบการณ์ในการคุมทัพมาก่อนครับเคยคุมปาม่ามาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ว่าผลงานก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับชนะได้เพียงแค่สี่นัดจากสิบสี่นัดเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าจากนั้นมาครับเขาเนี่ยก็มาเป็นผู้ช่วยของเป๊ปกวาร์ดิโอลานั่นเองครับก็ถือว่า เป็นการหาความท้าทายครับของเอนโซ มาเรสกาตอนนี้ก็กลายเป็นกุนซือวัย สี่สิบสาม ปีครับ แผนเนี่ยที่ชอบเล่นคือ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับผม เขาคนนี้ครับในอดีตเนี่ยโอ้เคยทำงานด้านของผู้จัดการทีมมาเยอะเหมือนกันนะครับ คือต้องบอกเป็นผู้ช่วยซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เป็นผู้ช่วยของเวสต์แฮมครับ เป็นผู้ช่วยของอ่าแมนซิตี้ชุด ยู ยี่สิบสาม แล้วก็เป็นผู้ช่วยของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเป็นกุนซือถาวรของปาม่าครับ แล้วก็เคยเป็นโค้ชเทคนิคของเซบียาเป็นผู้ช่วยของเซบียาแล้วก็เป็นผู้ช่วยของอาร์สคอรีนั่นเองนะครับผม ส่วนอดีตครับที่เคยเป็นนักเตะเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับ เริ่มต้นกับกายาลีครับ แล้วก็ย้ายที่เวสต์บรอมไปอยู่ที่ยูเวนตุสไปอยู่กับโบโลญญา ปีอาเซนซาเฟเรนติน่าแล้วก็ไปเป็นนักเตะของเซบียาแล้วหกเลยไปที่โอลิมปิกอสครับ แล้วก็ไปเล่นกับมาลากาซามโดเรีย ปาเลโม แล้วก็ปิดฉากกับเฮลัสเวโรนาครับ ถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งที่เจ้าพเนจรครับ แล้วก็มีประสบการณ์มากมายครับ เรียกว่าเรื่องของผสมภาษาเนี่ยสเปนได้เลยครับผม อิตาลีไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วครับ กรีซเนี่ยก็ใช้คำว่าอืมพอแตะได้แต่ว่าคือแบบฟังก็ไม่ได้นะครับ แต่หลักๆเลยเนี่ยเขาเป็นคนที่สามารถพูดได้ทั้งสเปนและก็อิตาลีสำหรับเอนโซ มาเรสกาคนนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นกุนซือคนหนึ่งที่ทางเลสเตอร์ก็มองแล้วว่านี่เลยครับ น่าจะแบบนำวิถีฟุตบอลของเป๊ป กัวเดียล่าที่เขาได้เรียนรู้มาเนี่ยมาผสมใช้กับทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งโอเคเลยครับว่าเลสเตอร์เนี่ยอาจจะเสียตัวหลักไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ แต่ว่าก็เชื่อว่าฟุตบอลของมาเลสกาเนี่ยน่าจะช่วยทำให้เลสเตอร์ทีมนี้กลับมามีผลงานที่ดีก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยละเลยมากเกินไปเนี่ยถือว่า โอ้ยน่าสนใจอย่างมากนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยละเลยแล้วก็นานเกินไปเลสเตอร์อาจจะกลับมายากเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูครับว่าเอนโซ มาเลสกาครับจะพาเลสเตอร์เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ที่แน่ๆคือซัมเมอร์ครับ ก่อนที่จะไปซื้อเนี่ย ตัวขายเลยครับเลสเตอร์อย่าขายเยอะมากๆที่เป็นตัวหลักนะครับผมฮาวิบาร์นส์เนี่ยหลายทีมอยากได้จ้องกันตาเป็นมันครับ ส่วนเจมส์แมดิสันเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเลสเตอร์น่าจะเสียอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคนอื่นๆเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นพัสซันดาก้าเอยเคเนชิอิเฮียนาโชแบบนี้นะครับวิลฟรีดเอนดีบูบาการีซูมาเร่นะฮะแล้วก็นักเตะอีกหลากหลายคนในทีมที่คาสตานก็มีข่าวคราวกับอีกหลากหลายทีม เรียกว่าถ้าปล่อยเยอะเกินไปเนี่ยมาเลสกาจะทำทีมลำบากเหมือนกันนะครับ แต่ณเวลานี้ตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าทางฝั่งของมาเลสกาเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วแหละ เพราะว่าทางคุณอัยวัฒน์เองเนี่ยก็มองว่าบอลที่มาเลสกาเรียนรู้มากับเป๊ปเนี่ยน่าจะช่วยเลสเตอร์ทีมนี้กลับมาสู่พรีเมียร์ลีกให้ได้เร็วที่สุดครับ ถ้าจะให้ดีคือฤดูกาลหน้าต้องกลับมาให้ได้ เพราะถ้าปล่อยนานเกินไปบอกเลยว่ายากลำบากอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ยุคที่ทางฝั่งของอ่าโรเจอร์เนี่ยเคยทำเป็นแชมป์ เอฟ เอ ครับ คอมมูนิตี้ชิลด์ครับ มันจะเป็นทางด้านของอ่าโคลดปูเอลก็เคยทำมันจะเป็นทางฝั่งของคลาดิโอลานิเอลี่ก็เคยทำทีมมาเช่นเดียวกันในเจเพียสันพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมา แต่ปัจจุบันนี้ครับทุกอย่างเป็นอดีตไปหมดแล้วครับแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์ เอฟ เอ ครับการเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกตอนนี้พวกเขาต้องค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพแต่ยังไงก็ขอเอาใจช่วยและก็สู้ๆและกันนะเอนโซมาเลสกาพาเลสเตอร์กลับมาให้ได้ในฤดูกาลหน้าครับคิดเห็นอย่างไรกับการแต่งตั้งเอนโซมาเลสกาที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกุนซือของเป๊ปกัวเดียล่านะครับผมที่แบบเป็นมือขวาไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผลงานจะเฉิดฉายเหมือนกับมิเกลอาร์เตต้าหรือเปล่าคิดเห็นอย่างไรคิดว่าจะไหวไหมคอมเมนต์มาได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ เรเซอร์เบนซ์ Official ด้วยกันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ